สวัสดี สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้แม่น้อยจะตำ รู้จักไหมตำบักเบน ตำบักเบนนะคะทุกคน นี่ตำบักเบน นี่ บักเบน อยากกินส้มตำแต่ไม่ได้ตำ ไม่ได้ตำมะละกอไม่ได้ตำแตง แต่จะตำบักเบนเห็นไหมนี่ ตำบักเบนแล้วก็ อยากกิน ตำใส่มะกอกใส่มะนาวอร่อย นี่ตำใส่มะกอกแล้วก็มะนาว บักเบน แล้วก็ จะทอดปลาสลิด ซื้อปลาสลิดมา เห็นไหมคะ นี่ปลาสลิด จะทอดปลาสลิด ตำบักเบนก่อน ตำบักเบน นะคะ ตำให้แหลกก่อน ใครเคยตำกินไหม บักเบนเชฟยันส่งมาให้จากจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ไปทั้งนอกทั้งวันเลย เพิ่งเข้ามา อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้ว อยากไปชมบารมี นี่แหลกแล้ว เดี๋ยวให้ดูอันนี้แหลกแล้ว นี่แต่ยังไม่ปรุงเดี๋ยวจะปรุงนะคะ ใส่มะนาว ใส่มะนาว นี่ มะนาวเยอะมะนาวเยอะเลย คน มากมาย อันนี้มะกอก ยอมรับ สกลนคร
ตั้งสูงสง่า งามตาช่างน่าสะออนแลนด์ม อำเภอวานอน สะท้อนจนน้ำตาไหล จำปาดง
ตำบลกุดเรือคำไม่ไกล
ถ้า
หาก FC สนใจ
อยาก
ไปชมบารมี
ปู่ปาริจิต
พิทักษ์กุมารไพลิน
แนะนำให้มาที่นี้ พื้นที่
ใส่
นคร
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาตำบักเบน
พื้นที่แห่งบ้าน ลุงพ
โอ้ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน ใครเคยตำกินไหมให้น้อยตำสู่กินนะคะทุกคน ใส่อะไรอีก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าโอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านสกิดข่าว3วันนี้นะครับ
เอา
ผมจะมา ขับเครื่องบินนะครับ รุ่น อะไรวะ
น้ำปลาร้า
JJRC Pro 6K นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากนะครับ
อะไรวะเจ๊เจ๊
ผมเนี่ยนะครับ อยากจะใช้โดรนนะครับ เวลาถ่ายบนอากาศไปรีวิวบ้านไปรีวิวพื้นที่คนที่เขาขายที่แล้วอยากให้คนนะครับได้เห็นบรรยากาศข้างบนบ้างนะครับ แล้วก็ไป ถ่ายตามงานจะได้เก็บภาพบรรยากาศข้างบนท่านนะครับเนาะ
ยังไม่ได้ทอดปลาสลิดเลย
ก็ไปซื้อนะครับท่านผู้ชม
เยอะบักบักบัก
เครื่องบินแบบนี้ท่านผู้ชมโดรนนี่แหละนะครับ
เฮ้ยมัน
3 อันท่านผู้ชม ผมเนี่ยบอกตรงนะครับผิดหวังมากท่านผู้ชม
กระเด็นใส่ตาเนี่ย
ผมเตะทิ้งแล้วก็ส่งคลิปไปให้เขาดูด้วยนะครับ
อู้ ชิมก่อนนะ
ตอนที่ผมเตะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมมาซื้ออันใหม่นะครับท่านผู้ชม
ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง
เหมือนสายการบินในประเทศไทยเราสีส้มๆอะไรนะ
อุ้ยอร่อยมาก
สายการบินอะไรสักอย่างท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เห็นไหม
วันนี้นะครับจะลองดูนะครับว่า จะบินได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ภาพสวยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่สวยนะครับ
น้ำปลาร้าเยอะ
เจ้าของนี่นะ ของตรงผมส่งคลิปให้เลย ถ้าดีผมบอกต่อแล้วก็ผมจะบอกด้วยนะครับ ว่าผมซื้อมาจากที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับเนาะ ท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไป
ปลาร้าแม่น้อยมีหลายอย่างนะคะทุกคน ปลาร้ามีหลายอย่างเห็นไหม ชนิดนี้ มีเยอะแยะเดี๋ยวไม่โต
โอ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชม ภาพเป็นยังไงเดี๋ยว
คือที่นี่คือ
ไปดูกันนะครับว่าภาพออกมาเขาบอกว่า
มีโรงงานปลาร้านะคะ
4K นะครับแสนนะครับ 4K
นี่
บินได้
มีหลายชนิด น้ำปลาร้า
20 นาทีนิดๆนะครับแบตเตอรี่หมดนะครับเนาะแล้วก็
บ้านแม่น้อยมีเยอะแยะนะคะทุกคนนี่
ถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับเขาจะกลับบ้านเอง
ใส่แกงใส่
แต่เมื่อกี้เนี่ย
ส้มตำใส่อะไรอะไร
เรียกยังไง
มีเยอะแยะมีหลายยี่ห้อ
มัน ยังตึงอยู่ท่านผู้ชมอันนี้ก็ทดสอบนะครับสำหรับนักบินใหม่ๆนะครับเนาะก็โอเคความสูงได้แต่เพียงแต่ว่าเรา
นี่ มีทุกอย่าง ใส่
ยังปรับกล้องยังไม่เป็นนะครับเดี๋ยวซ้อมไปบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
สำหรับใส่แกง ใส่ส้มตำอันนี้ ใส่แกง
ความละเอียดของภาพเขาบอก 4K มัน
อันนี้ ใส่ส้มตำ
4K แค่ไหนถ้าพร้อมแล้วไป
ฝาแดงส้มตำ ฝาเหลืองใส่แกง อันนี้ ใส่แกงใส่อะไรได้หมด นี่ ชอบรสไหนมีหมดนะคะทุกคน มีทุกอย่าง อยากกินอะไรรสไหนมีหมดนะคะทุกคน ชีวิตเกิดมา
เหมือนดัง
ถ้ามีกรรมเก่า
ชาตินี้นะรัก
เสร็จแล้วนะคะ
กรรมเก่าคอยตามผจญ บาปเวรอัน
อันใด
ทำไมเกิดมาขัดสน ในห้วงเหวความยนกลายเป็นคนออกค่า
ออกขายแรงงาน เดี๋ยวจะทอด
ใจมุ่ง
ปลาสลิด
หมายตั้งฐานะมั่นคง อีกใจ
ใส่ถ้วย
ประสงค์
เล็กเอาไม่ได้ใส่จานหรอก
ตรงแต่
เคยมีไหมใครเคยตำไหม
เพียงดิน
ไม่ใช่ว่า คนในเมืองไม่เคยตำแน่นอน
โปรดจงเมตตา
แต่ถ้า
ขออยาก
อยู่อีสานอยู่บ้านนอกอ่ะ
มีงาน
เขาจะตำอันนี้แหละ
พระเจ้า
อร่อยนะคะทุกคน
สร้างให้ฟ้าสูงดินต่ำคนให้รวยเลิศล้ำเพียงดิน
8 นาทีแล้ว นี่เห็นไหม ส้มตำเดี๋ยวจะทอดปลาสลิดนะคะทุกคน เอามือชิมก็ได้
วิงวอนเทพไทย ชาตินี้อยู่ในเมฆิน โปรดช่วยชุบชาจากดิน
ส้มตำบักเบน
ความ
ที่เชฟยันส่งมาให้อ่ะ เป็นลูก
เกิดเป็นเชฟยัน มุ่งมั่น
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อย
เท
คุยกันใหม่